ในส่วนของการฟังในส่วนที่2นะครับ ก็จะเป็น 5 ข้อเหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนรูปแบบการสอบไป คือว่า ถ้าในโจทย์เนี่ยพูดข้อมูลที่เกี่ยวข้อง กับอันไหนในรูปนะครับ ก็ให้เราติ๊กอันนั้น อย่างเช่น ลี่หลูนะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเขาพูดเกี่ยวกับหนังสือก็ให้เราติ๊กหนังสือไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มฟังตั้งแต่คำสั่งเลยนะครับ
第二部分，一共5个题，每题听2次。例如，
这是我的书。
这是我的书。
นี่ครับตัวอย่าง这是我的书ก็เกี่ยวกับหนังสืออันนี้คือหนังสือของฉันก็เลยติ๊กข้อ A ไปอันนี้คือตัวอย่างนะครับ โอเคครับต่อเลย
现在开始第6题。6。
你的衣服很漂亮。
你的衣服很漂亮。
โอเคครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า你的衣服很漂亮你的衣服很漂亮衣服โจทย์นี้สำคัญตรง衣服ครับ衣服แปลว่าเสื้อผ้านะครับ เราก็ดูเลยว่าในข้อ6เนี่ย อันไหนที่เป็นเสื้อผ้านะครับ ก็มีอยู่ข้อเดียวนะครับ คือ รูปผู้หญิงนะที่เป็นเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้า โจทย์เขาบอกว่าเสื้อผ้าของคุณเนี่ยสวยมาก你的衣服很漂亮ข้อนี้นะครับเลยตอบ A ไปครับ ส่วนข้อ2นะครับรองเท้าภาษาจีนเรียกว่าเฉียจื่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ส่วน ข้อตรง C นะครับ เป็นดอกไม้ แต่นี้เป็นดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบภาษาจีนเรียกว่าเหมกุยนะครับ นี่เหมกุย นี่ครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ A ไป โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อ7ต่อ
7。
他们在工作。
他们在工作。
โอเคครับ โจทย์บอกว่า他们在工作他们在工作工作แปลว่าทำงานนะครับ ข้อนี้keyword อยู่ที่工作มาดูว่าแต่ละรูปเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขากำลังเต้นรำกันอยู่ใช่ไหมครับ เต้นรำเนี่ยภาษาจีนคือเที่ยวอู นี่ครับ เที่ยวอู ครับ ส่วนข้อ2เขาทำอะไรกันครับ ข้อ2เขากำลังร้องเพลงนะ ภาษาจีนร้องเพลงเรียกว่าช่างเกอนะครับ ช่างเกอ และข้อ3ครับ ข้อ3เขาทำอะไรกันครับ เขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะทำงานนะ เพราะว่าใส่ชุดนู่นนี่นั่น ใส่ชุดแบบออฟฟิศนะครับ แล้วก็ทำงาน เป็นบอสอยู่ข้างหลังเขานะ นี่เป็นนาย เป็นลูกจ้างเขานะฮะ ฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ก็เลยต้องตอบ C ไปครับ C กงจั่วนะ กงจั่วคือทำงานครับผม ข้อต่อไปครับ
8。
我朋友是老师。
我朋友是老师。
โอเคครับ โจทย์ต่อมาข้อ8บอกว่า我朋友是老师我朋友是老师แปลว่าเพื่อนของฉันเป็นอาจารย์หรือเป็นคุณครูนะครับ เราก็ดูว่าในรูปเนี่ยอันไหนเนี่ย เป็นแบบอาชีพเหมือนครูมากที่สุดนะครับ ก็น่าจะมีอยู่ข้อเดียวนะครับ คือข้อ B นะฮะ เราจะมาไล่ดูกันทีละข้อนะครับ ข้อ A เนี่ยเป็นพนักงานใช่ไหม พนักงานเรียกว่าฝูเหวียนนะครับ ฝูเหวียน ส่วนข้อ C นะครับ ช่างภาพหรือตากล้องเนี่ยเราใช้คำว่าเช่อหญิงชื่อนะครับ ผมเขียนให้ดู เช่อหญิง ชื่อ นี่ครับผม ฉะนั้นข้อ 8 ก็ตอบ B นะครับ เพราะ B เนี่ยเป็นคุณครูกำลังสอนเด็กอยู่ครับ ตรงกับโจทย์ มาดูข้อ 9 ครับ
9。
李小姐，请坐。
李小姐，请坐。
โอเคครับหลี่เสี่ยวเจ๋请坐หลี่เสี่ยวเจ๋请坐อันนี้เนี่ยสำคัญตรงคำว่าหลี่เสี่ยวเจ๋นะครับคำว่าเสี่ยวเจ๋เนี่ยจะใช้กับผู้หญิงนะครับในรูปเนี่ยมีผู้หญิงแค่คนเดียวนะครับคือข้อ C นะครับก็ฉะนั้นก็ตอบข้อ C นะครับหลี่เสี่ยวเจ๋请坐คือเชิญคุณหลี่นั่งนะครับส่วนถ้าใช้เป็นผู้ชายนะครับเราจะใช้คำว่าเซียนเฉิงนะครับเซียนเฉิงนี่เซียนเฉิงแปลว่าคุณผู้ชายนะครับเซียนเฉิงครับผมแล้วก็ข้อสุดท้ายใน part ที่2ครับ
10。
我儿子在大学读书。
我儿子在大学读书。
我儿子在大学读书。我儿子在大学读书แปลว่าลูกชายของฉันเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ชั้นมหาวิทยาลัยนะครับคำว่าลูกชายเนี่ยเขาพูดคำว่าเอ๋อจื่อมานะครับนี่เอ๋อจื่อคือ son นะครับนี่เอ๋อจื่อฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าลูกผู้ชายเนี่ยมีแค่คนเดียวก็คือข้อ B นะครับส่วนถ้าเป็นลูกผู้หญิงนะครับเราจะใช้คำว่า女儿นะครับนี่ครับ女儿เอาไปไว้ที่ข้อ C นะครับส่วน儿子เนี่ยคืออยู่ที่ข้อ B ครับโอเคครับก็ในส่วนของ part ที่2ก็ตามนี้ครับผม